สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็อยู่ แถวอำเภอจอมพระนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่แถวอำเภอจอมพระ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับผม ก็ อยู่ลึกเข้ามาจากเส้น จอมพระไปท่าตูม ประมาณ สองถึงสาม กิโลจากเส้นปัทมานนท์นะครับ แถวทางเข้า ทางบ้าน ขามราชเนาะนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อยู่ติดถนนดำ ก็ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับผม ที่ตรงนี้ก็อยู่ห่างจากถนนดำอยู่ประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะครับ นี่นะครับแถวบ้านตากวนนะครับผม อยู่ลึกเข้ามาประมาณ สองสามกิโลนะครับ ไม่ไกลนะฮะ นี่นะครับ ที่ เจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบแปดตารางวานะครับ ขายไร่ละ หนึ่งแสนบาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ เห็นอยู่แต่ไกลๆ ตรงนู้นนะครับ ก็ จะติด แม่น้ำ เอ่อคลองน้ำลุ่มระวีนะครับ บรรยากาศดีมากเลย เอ่อที่ ข้างๆแปลงเนี่ย ติด ลุ่มน้ำลุ่มระวีนะทำการเกษตรได้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะที่จะทำ ที่พักรีสอร์ท บ้านพักตากอากาศได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับ ผมพาเดินไปดูข้างในกัน นะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง ที่ดินแล้วนะครับพิกัด ที่ดินนะครับผม เจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบแปดตารางวานะครับ อยู่บ้านตะกวนนะครับผม ก็อยู่ห่างจากถนนดำ ห้าสิบเมตรนะครับ นี่นะครับ ที่สวยบรรยากาศดีนะครับ ติดลุ่มน้ำลุ่มระวีนะครับ ติดป้ายตรงใจกลาง แถวใจกลางที่ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเอ่อไปดูแปลงที่ติดลุ่มน้ำลุ่มระวีกันนะฮะ แม่น้ำลุ่มระวีเนาะ เสนอขายถูกๆนะครับ ไร่ละหนึ่งแสนบาท หายากมากทีเดียวนะฮะ แล้วก็ที่ก็จะเป็นล็อก ยาวๆนะครับ จากริม ที่ติดลุ่มน้ำลุ่มระวีนะครับ ไปจนถึงเอ่อสุดปลายนู่นเลยนะครับ อ่าด้าน ความยาวพิกัดแปลงนี้ก็น่าจะร่วม เอ่อ สองร้อยเมตรได้นะฮะ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีความ ความกว้าง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรได้นะครับตรง ข้างๆพิกัดแปลงนะครับ เสนอขายถูกๆนะครับเพื่อนๆ ฝากด้วยนะครับเนี่ยครับที่ตรงนี้แถวอำเภอจอมพระ ทำนาทุกปีนะครับผม ก็ ทำบ้านสวนดีนะครับทำที่พักตากอากาศดีนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจหาที่แบบว่า เงียบๆเป็นส่วนตัวส่วนตัวหน่อยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีๆ ติด แม่น้ำนะครับผมมีด้านข้างเลยนะครับ ที่ติดกับ ที่ดินนะครับผม นี่ อ๋อ มีด้านข้างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จากริม คันนาตรงนู้นมาจนถึง ริม คันนาตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นทางสาธารณะเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยตั้งแต่ ตรงนี้มานะครับ ก็จะเป็นที่ดินที่ติด คลอง น้ำลุ่มระวีแล้วนะครับ บ้านตากวนนะครับผม นี่นะฮะ บรรยากาศ ตรงนู้นก็จะเป็นคลอง เอ่อ ส่งน้ำนะครับ ที่สำหรับทำประปาหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ครับผม นี่ ที่สวยของ ดีมากเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่จะจะติดตั้งแต่ริมตรงตรงนี้นะครับ ที่เป็นทาง ลัดเลาะนะครับ ก็รอ เจ้าของคนใหม่มานะครับ ก็ สนใจถ่ายถามมาได้นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะนี่แม่น้ำตรงนี้ เอ่อ ที่ทำการเกษตรดี ทำที่พักรีสอร์ทแล้วก็ บรรยากาศริมน้ำนะครับผม นี่นะครับ ก็ คงจะเพียงพอแก่การรีวิว บ้านตะกวนนะครับ ที่บ้านตะกวน อำเภอจอมพระ ตำบล ลุ่มระวีนะครับ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ เข้าจากถนนหลัก เส้นปัทมานนท์มา ไม่ไกลนะครับ ประมาณ เอ่อ สามสี่กิโลเมตรได้นะครับ นี่นะฮะ เพราะผมขับรถมาไม่ไกลครับ สองสามนาทีก็ถึงที่หมายแล้วนะ ก็คง เอ่อเพียงพอแก่การรีวิวที่ดิน ที่ผืนนี้นะครับผม ก็นะครับฝาก เอ่อ YouTube นะครับ ช่อง YouTube ศักรินทร์รถบ้านที่ดินด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกๆคนนะครับก็จะไม่พลาด เอ่อในชิ้นงานในที่ สวยๆนะครับ บ้านด้วยนะครับ ที่ว่าเสนอขาย นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ รถบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ มีเข้ามาก็จะนำเสนอทุกชิ้นงานนะครับ ก็จะเห็นชิ้นงานทุกชิ้นงานนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะเพียงพอแก่การ แนะนำสถานที่ดีๆ อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็คงจะต้องขอลาเพื่อนพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ